ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พอดีพายุมาหลายวัน ขับรถไปก็จมนะครับ ก็ต้องอาศัยชาวบ้านนะครับ ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ มาช่วยนะครับ ก็เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ เขาพูดกันนะครับ สามัคคีกันดีนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ที่ทำให้รถขึ้นได้นะครับ
មិញកប៉ាល់មកឡើង អូ អាពូដូជួយយ៉ាងញិនណាប់ទី ด้วยรถ
โอ้ นี่
ทางบอลទៅយករត់យូរទេ បាទ អូ អាពូដូជួយកាយថ្មកាយ
ถ่ายวิดีโอมือ
ចូលទៅទឿញអញមិញ
ក៏នេះតាំងពីទិញនេះកំពុងប៉ាល់
នេះចកែនេះចូលមកថយនឹងខំមកនេះទៅទៀតចេ
នេះចកែសៀហាននេះ
ស៊ីទេ ម៉ែ
ម៉ែ
ត្រៃផ្លាប៉ុនកោប៉ុនស្អីនោះ
អូយ ថត់ទៅនោះ
ហេ
ด้วยเพื่อទូនោះ ด้วย កទួម
អេ ទុកបាននេះមួយចឹក
ចាប់ស៊ីមកចាប់ហើយ
ចឹកហើយនេះនោះ
យកទុកបានឡាឡា
នេះចាស់វាណា
នេះទៀវ ណាកពុកណាខាវាស្នំឡើយ
បានចូលមកខំកែខំអីញឹក
មួយទៅវានៅឆ្ងាយ បើថា
ก็ถึง
វាចេះចូលគេនិយាយទៅមួយចេះ
មកទៅលើ
មក មកចូលចូលសូ
มันขึ้นรถมันลากไปเฉยๆ
เอาหน้า เจียวนะเฮ้ย
เดิน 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 ถ้ามันไม่เป็นไร มันไป พวงมาลัย พวงมาลัย จับพวงมาลัย เอาหันพวงมาลัยมันเข้า
คนวิ่งมาเลย
ตัดเลย ตัด
เอ้ย ผมขึ้น เอาช่วยกัน ต้องกัน เอา เอา ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลย อยู่เฉยๆ เครื่องก็ไม่ต้องติด เครื่องก็ไม่ต้องติด เวียดนามมาเยอะเด้ จบเกมสันจำเอากี่เตื้อต้องรุยๆ เลย ก็บ่เยียทำไปได้บ้านบ้าน
ลงเฟซแล้ว นี่เส้นก้อน เดี๋ยวบอกที่ไหนมันคิด
หักขวานิดนึง หักขวา
Ya, terus ya, cio ni bukan.
ได้แล้ว